สวัสดีค่ะ วันนี้มา อัปเดตนะคะ เมื่อวานลอง นี่ ปลูกน้องคริสนะคะ ดูว่าเดี๋ยวจะเมื่อวานนี้แยกไปนะคะเราก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อย ดูว่า น้องจะรอดไหม ต้องรอดสิเนาะ แล้วก็ได้สมาชิกใหม่จ้า แต่คือแบบ น้องดินสอดำคือแบบ ดูน้องร่างกายอ่อนแอมาก แต่ก็ใส่ทุกอย่างนะคะ ใส่ปุ๋ยบำรุงนู่นนี่นั่นน้องเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็จับลงดินเปลี่ยนกระถางให้น้อง ก็ดูว่าน้องจะรอดไหม แต่ความรู้สึกแบบ น้องก็ต้องรอดแหละ แต่น้องดูแบบบอบบางมาก มาลุ้นกันนะคะว่าน้องจะรอดไหม